สวัสดีค่ะน้องเอ๋ย
สวัสดีค่ะพี่อาร์ม
ตายแล้ว นี่
โป๊ะโอ้โหไข่แตกเลยค่ะ
ไปเอ่ยไปเอ่ยไปเอ่ย
ไปค่ะไปค่ะ
ดีเอ่ยไป ยั่วโย
ดูนะคะ
ตายแล้วคุณผู้ชมวัตถุดิบเอ่ยอะไรเอ่ยพรีเมียมทุกอย่างทุกสิ่งเลย
นี่เห็นไหม ตอนนี้คือแทบจะไม่เห็นแป้งแล้วใช่ไหมคะ
Okay.
ต้องบอกอย่างนี้ว่าช่วงเวลาเนี้ยเอ๋ยกำลังทำงานอยู่เราเลยยืมตัวพ่อบ้านมานะคะแล้วตอนเนี้ยนางอ่ะไม่รู้หรอกว่าเราอ่ะกำลังจะแบบ ตีท้ายครัวบ้านนางแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีอะไรพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคุณผู้ชมแล้วตอนนี้เราอยู่กับคุณตัชนั่นเองคุณตัชนั่นเองเสียงปรบมือให้กับคุณตัชฮะ
สวัสดีครับ
เย้ มาแล้วต้องบอกอย่างนี้ว่าเมื่อสักครู่เราไปดูขนมมากมายแล้วก็
ครับ
สิ่งที่น้องเอ๋ยเนี่ยได้ทำแล้วก็สอนคุณผู้ชมทุกๆท่านรวมถึงอาร์มเองด้วยแต่อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราภูมิใจนำเสนออย่างมากเลยทีเดียวนั่นก็คือเต้ามอนถูกต้องไหมฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
ตัวนี้เรา
ต้องทำเสียงออดอ้อน
ทำไมก็กูคุยกับผู้ชายก็ต้องเสียงอย่างนี้ เต้ามอนถูกต้องไหมครับคุณตั๊ด
ครับใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงเป็นเต้ามอนน่ะ
เต้ามอนเกิดจากเป็นคำว่าน้ำเต้าหู้ผสมกับอัลมอนด์แล้วก็พยายามสร้างให้คนสงสัยว่าเอ้ยเต้ามอนคืออะไรอะไรเงี้ยครับจริงๆก็คือน้ำเต้าหู้ผสมกับอัลมอนด์นั่นเองครับ
อ่ะ อ๋ออันนี้คือหน้าตาของน้ำเต้าหู้
ใช่ <laughs> ครับ
ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นมีอัลมอนด์เป็นส่วนผสม
ถูกต้องครับ
อุ้ยตายละดังนั้นประโยชน์แล้วก็คุณค่าในเรื่องของโภชนาการนี้ครบเต็มที่เลย
ครบเต็มที่
ตัวนี้ค่ะคุณตาขาเต้ามอนเนี่ยของเราเนี่ยมีสรรพคุณแล้วก็มีคุณประโยชน์ยังไงบ้าง
ครับ ถั่วเหลืองแน่นอนต้องมีโปรตีนสูงมากครับแล้วก็ในส่วนของอัลมอนด์นะคุณประโยชน์จะเยอะเยอะกว่าไขมันดีเยอะไล่ไขมันเลวออกไปอย่างเงี้ยครับ
อืม โอ้โหดังนั้นว่าสายคลีนสายออกกำลังกายหรือว่าสาย healthy นี่ชื่นชอบอย่างแน่นอน
ความจดจำของสมองระบบภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยอัลมอนด์จะช่วยได้เยอะมากๆใช่ครับ
ตายแล้วดังนั้นดิฉันต้องทานให้หมดนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าดิฉันความจำสั้นมากแต่ว่ารักแล้วยาว ชิเมโนโตะเนอะอันนี้ต้องบอกว่าเต้ามอนเนี่ย product ตัวนี้นะคะยิ่งทานคู่กับเค้กโดยที่แบบเป็นเค้กที่น้องเอ๋ยทำเนี่ยเขา match กันมาแล้วคุณผู้ชมเขาคิดมาแล้วว่าแบบอันเนี้ยคุณพ่อบ้านทำอันเนี้ยคุณแม่บ้านทำแล้วก็แบบ
ใช้ตอนจีบกันด้วยนะ
จริงเหรอเอาเล่าหน่อยยังไงทำไมเอ๋ยทำเสร็จยังอ่ะตรงนั้นอ่ะ เอ๋ยมานี่สิเอ๋ยมานี่พี่ถามหน่อยสิคะ
อันนี้รายการอะไรคะตกลง
รายการตรีท้ายครัวค่ะจริงๆต้องบอกอย่างนี้นะเต้ามอนเอ๋ยแล้วก็ตัวผลิตภัณฑ์ของเราเอง
ค่ะ ใช่แล้วมาชี
มาชีเต้ามอนเกิดจากความรักของเราสองคนหรอ
ก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะเพราะว่าจาก status นั้นเนี่ยอะไรนะตอนแรกก็กินเป็นเค้กแครอทหลังกินทำไมเป็นเค้กแครเธอ
ก็คือยังจำได้ไม่ถึงตอนนี้
ใช่แล้วที่บ้านของคุณพ่อบ้านเนี่ยเขาก็ชอบเมนูนี้มากทุกคนที่ไม่เคยกินกินแล้วว้าวอย่างเงี้ย ก็เลยแบบว่าเฮ้ยเราต้องชูเมนูนี้เป็นจุดเด่นแล้วแหละ
อ่าฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วยิ่งกินคู่กันแบบเนี้ยมันคือแบบความลงตัวการทำ
สำหรับเต้าม่อนเนี่ยต้องบอกเลยว่าถ้าร้านทั่วๆไปที่เขาทำเขาจะใช้ถั่วซีกใช่ไหมคะก็คือถั่วที่
อ๋อ
มันมีการหั่นครึ่งมาแล้วเปลือกมันก็หลุดไปแล้วแต่ว่าเต้าม่อนของเราเนี่ยบอกเลยว่าเราใช้ถั่วเต็มเมล็ดนะคะซึ่งมันจะมีจมูกถั่วอยู่ด้วย
ใช่ใช่ครับ
นะคะก็คือตรงนั้นเป็นแหล่งที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ
นั้นพี่อามถามหน่อย
ค่ะ
ตัวเนี้ยเขาให้รสชาติเป็นยังไงบ้างอ่ะ
อันเนี้ยเหรอคะมันเป็นความกลมกล่อมมันเป็นความเหนือระดับของน้ำเต้าหู้ทั่วไปเพราะว่าอัลมอนด์เนี่ยมันคือเป็นไขมันดีแล้วมันเพิ่มความกลมกล่อมความมันยิ่งขึ้นแล้วเรามีสูตร
อืม
น้ำตาลพิเศษของเราเป็นสูตรหวานน้อยแล้วไม่ใช่น้ำตาลทั่วๆไปแน่นอนกินแล้วมันจะหวานละมุนละไมมากนะคะ
เธอฉันเหมือนแบบฉันเป็นส่วนเกินของเขาจังเลย
อุ๊ยขอโทษค่ะ
จริงไหมคะคุณตัดขาเอาไปตลาดเมแฟร์หรือว่า pre-order ต่างๆเนี่ยหมดเกลี้ยงไม่เหลือเลย
หมดทุกรอบครับ
ใช่ค่ะไม่ทันนะคะต้องบางทีต้องสั่งจองไว้
หมดทุกรอบจริง
100ขวดก็หมด100
ๆหมด
แน่นอนค่ะใช่ค่ะ
500ก็หมด 500 อันนี้คือความพิเศษอย่างมากเลยทีเดียว
อืมใช่
สุดยอดมาก
เรียกว่าทำจน
คือหลายคนกินแล้วจะบอกว่าแบบไม่อยากกินที่อื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันแตกต่างจากร้านน้ำเต้าหู้ทั่วไปมากๆเลยอะไรเงี้ยรวม
เออใช่ ค่ะ
อืม
ถึงกระบวนการในการทำอ่ะเราจะลวกล้างอุปกรณ์ทุกอย่างทำให้อายุของเต้าม่อนเนี่ยอยู่ได้ถึง2สัปดาห์
ใช่ค่ะ
โอ้จริงเหรอ
ใช่ครับ
แต่ว่าเราต้องเก็บในตู้แช่เย็นช่องเย็นธรรมดานะคะ ค่ะถ้าเกิดในช่องฟรีซเนี่ยมันจะแตกตัวแต่กินได้นะคะพยายามรักษาความเย็นแล้วก็ออกไปข้างนอกเนี่ยอย่าให้เขาร้อนมากต้องพยายามเข้าตู้เย็นตลอดได้2อาทิตย์เหมือนที่เขาขายในเซเว่นกันแน่นอนค่ะ
อืม โอ้ยตายแล้ว คุณพ่อบ้านคิดมาแล้วคุณแม่บ้านก็ตบแบบขายของเก่งมาก
ขายของเก่ง
จัดจำหน่ายยังไงคะน้องเอ๋ย
จัดจำหน่ายยังไงคะ
ขวดละ 20 บาทครับ
ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
<laughs>
ต้องซื้อเป็นคู่แล้วนะ
มูจิ ใช่
ต้องซื้อเป็นคู่กับมาชี
ใช่ค่ะพอคู่กันแล้วราคามันก็เลขสวยมากตีเลขได้เลย99 อ่า
เล็ก ก็คือแพ็คนี้เบ็ดเสร็จจบในราคา 99 บาทเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ไหมค่ะ
ใช่ครับ
อ่ะให้พ่อบ้านของเราฝากดีกว่านิดนึง
อ่ะฝากเลยค่ะ
สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางเพจ Facebook นะครับชื่อว่าน้ำเต้าม่อนครับ
น้ำเต้าม่อนน้ำภาษาไทยแล้วก็ TAOMOND
แต่ถ้าอยากเจอเราหรือว่าได้กินกันสดๆหน้าร้านเลยอย่างเงี้ยก็ที่ตลาดนิวแฟร์
วันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงเวลากี่โมงบ้างเอ่ยน้องเอ๋ย
ใช่ค่ะ ก็ประมาณ
ช่วงบ่ายสองเป็นต้นไปครับ
บ่ายสองเป็นต้นไปค่ะ
จนถึงช่วงค่ำๆเลย
เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาว่าเค้กของเราอบแล้วว่ามาชีเนี่ยจะแบบฟูขึ้นเซ็ตตัวแบบว่าสวยหรูหราขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่คือหน้าตานะคะของเค้กข้าวของเรานั่นเองน้องเอ๋ยอันนี้คือยังไม่เสร็จใช่ไหมลูก
ยังค่ะ
แล้วอันนี้คือเราเตรียมตัวทำอะไรเขาต่อ
ต่อไปนะคะนี่ก็จะเป็นครีมชีสที่เราตีไว้นะคะ
ว้าว
นี่ บอกเลยว่าเราใช้ครีมชีสฟิลาเดลเฟียนะคะแล้วก็เนยสดแท้นะคะรสชาติหวานกำลังดีไม่เลี่ยนแน่นอนค่ะ
ตายแล้วคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิคะว่าเราจะทำยังไงบ้างให้เค้กของเราดูหน้าตาน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะลุยกันเลยค่ะน้องเอ๋ยอุ้ยตายละเห็นไหมคุณผู้ชม
อ่า ค่ะ
อุ้ยตายแล้วครีมชีสคือเข้มข้นมากเลยนะเอ๋ย
อืม ใช่ค่ะแน่นอนอันนี้จริงๆก็ควรให้เค้กเนี่ยมันเย็นก่อนนะคะค่อยบีบ
อืม อันนี้คือบีบให้ดู
นะคะ
อันนี้คือเราทำให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นตัวอย่าง
อันนี้ทำให้ดูเป็นบุญตา
นี่เลยเห็นไหมคะ
เป็นบุญตาแก
<laughs> อ่า
อุ้ยตายแล้วน่ารักป่ามาก
ใช่ค่ะพี่อาร์มลองดูไหมคะสักนิดสักหน่อยสักอันจัดไป
ได้ค่ะ ตายแล้วแล้วดิฉันจะทำได้ไหมคะเนี่ย
เราที่ทำก็เอากลับบ้านไปเลยนะคะ
อุ้ยก็คือว่าน่าจะขายไม่ได้คุณผู้ชมมันไม่ยากอะไรหรอก
<laughs> อ่า
เดี๋ยวเราจะทำเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ๋อ
ดิฉันเชื่อว่าดิฉันทำได้
อุ้ย อา
เห็นไหม่เห็นไหมวัตถุดิบทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะคุณผู้ชมน้องเอ๋ยก็คือเลือกสรรแบบวัตถุดิบดีๆให้กับคุณผู้ชมแล้ว
ใช่ค่ะ
79 บาทนะคะในราคานี้ถือว่าแบบเป็นถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วเนาะน้องเอ๋ยเนาะ
อุ้ยพี่อาร์มทำสวยกว่าเอ๋ยอีกนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะหน้าตาออกมาดูน่ารับประทานขนาดนี้เดี๋ยวเราไปชิมกันดูกันว่ามัชฌิของน้องเอ๋ยเนี่ยจะหน้าตา
<laughs> อ่า
น่ารับประทานแล้วรสชาติจะเด็ดดวงขนาดไหนไปกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ว้าว
<laughs> อะไรนะ
อันนี้นะคะเป็นวิธีทานให้อร่อยนะคะถ้าแบบว่าเพิ่มระดับความอร่อย ครีมอบเนี่ยเราสามารถที่จะไปเวฟได้นะคะอุ่นไมโครเวฟสักประมาณ10วินาทีนะคะแล้วก็รับประทานกับไอศครีมค่ะ
ว้าวหรูหราไฮโซมากน้องเอ๋ย
หรูหรามาเห่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะประดับด้วยนี่ก็คือดอกไม้หลังบ้านของเราเองเรียบร้อยนะคะนี่เป็น
ว้าว
เมนูนะคะ
เย
นี่่ โอเคนะคะเชิญค่ะ
อ่ะพี่อาร์ม
อะไรนะคะ
สวบ
สวก
และในที่นี้ดิฉันขอเป็นตัวแทนหมู่บ้านในการรับปะและชิม
อืม
ต้องทานแบบเดียวๆก่อนไหม
ได้
ไม่
อ้าว <laughs> ได้เลยค่ะ
กับไอศครีมกันเลยเหรอ
เออใส่เลย
เอาใส่เลยใส่พร้อมกันอุ้ย
ใส่นัวใส่นัว
ยามี
ดอกร้อนมากร้อน อุ้ยคุณผู้ชม
เป็นไงบ้างครับ
ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ธัญพืชอ่ะ
อ่า
กัดตรงไหนคือได้หมด
ใช่ไหม
ทุกคำ
อ่า
ทุกอนูของเค้กชิ้นนี้เลยคุณผู้ชมหา
ค่ะ ใช่อ่า
เหมาะมากสำหรับใครที่แบบอยากจะแบบ healthy หน่อยทานแบบครึ่งหนึ่งทาน
ใช่
อุ้ยขนมติดคอขนมติดคอ
กับน้ำอัลมอนด์ก็ได้
ขนมติดคอค่ะขนมติดคออุ้ย
ขนมติดคอ อย่าเฮ้ย
อันนี้คือชามอนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อืม เราเป็นคนสกปรก
อุ้ยอร่อยมาก
เป็นไง
อร่อยมาก
ดูหน้าเขานะคะ
เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยกับอีกหนึ่งเมนู
อ่ะ แครอทครีมชีสค่ะอันนี้เรียกว่าเป็น signature นะคะ
มันเลยเนี่ยมันเลย บอกเลยว่ามัน
มัน
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านก็อยากจะทานไปพร้อมกับดิฉัน
อ่า นี่ดูเนื้อข้างในด้วยนะคะ
ไป ตักขึ้นมา
ธัญพืชทุกคำโอ้ยโอ้ย
ให้คนอื่นได้กินหน่อยทะลุกล้องหน่อย
น่าทานมาก
ไป
<laughs>
ล่ำ
อุ้ยแล้วความเด้งความเด้งคุณผู้ชมดูความเด้ง
โอ้ย
ดึง
มือสั่นหรือเปล่า
Okay.
รสชาติที่ได้คือ มันมีความ ละมุน
<laughs> อืม
ละมุนเสร็จปุ๊บมันได้ความแบบสดชื่นความเฟรช
ใช่ ก็คือมันมีรสเปรี้ยวใช่ไหมใช
มีเปรี้ยวขึ้นมาเปรี้ยวตัดหวานกลมกล่อมมากเอ่ยเสียงปรบมือค่ะ
่ อ่า
มาสิไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา เธอไม่ธรรมดา
แน่นอนค่ะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณผู้ชมก่อนที่ดิฉันกับน้องเอ๋ยนะคะ
ค่ะ
จะไปแบบรับประทานนะคะเค้กเอ๋ยก็ดีเต้ามอนเองก็ดีให้น้องเอ๋ยฝากร้านรวมไปถึงสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่จะพร้อมเสิร์ฟถึงมือของคุณผู้ชมว่าออฟไลน์ได้ยังไงออนไลน์ได้ยังไงและติดตามได้ช่องทางไหนบ้างเอ๋ยเชิญเลยจ้า
อ่า ใช่ค่ะก็ขอฝากนะคะขนมหวานนะคะโดยเฉพาะเมนูนางเอกอย่างแครอทครีมชีสนะคะมีให้เลือก2แบบนะคะไม่ว่าจะเป็นครีมชีสสดนะคะแล้วก็ครีมชีสอบนะคะอันนี้สามารถส่งได้ทั่วประเทศนะคะติดตามมาได้ที่
Okay.
Facebook Fanpage นะคะหรือว่าที่ IG ในชื่อเดียวกันก็คือ Sweet Machi ค่ะส่วนน้ำเต้าม่อนนะคะเพื่อสุขภาพราคาถูกมากๆนะคะ20 บาทเท่านั้นเองนะคะสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook น้ำเต้าม่อนนะคะหรือว่าใครอยากที่จะให้เราเนี่ยไปออกตลาดออกร้านไหนก็ติดต่อมาได้เช่นเดียวกันค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะช่องทางการจัดจำหน่ายมากมายหลากหลายช่องทางเราขึ้นให้แล้วโทรเข้ามาสอบถามหรือว่า
ค่ะ
inbox เข้ามาพูดคุยกับน้องเอ๋ยหรือว่าคุณตัสได้เลยด้วยเช่นเดียวกันและนี่คือรายการวันเจริญ
ใช่ค่ะ
by KCTV Online Channel เดี๋ยวเราต้องส่งตัวน้องสาวสุดน่ารักของเราเข้าสู่สตูดิโอแล้วคุณผู้ชมจ๋าใครคิดถึงใครอยากจะเห็นน้องเอ๋ยอ่านข่าวแบบนี้ติดตามได้เลยเสาร์อาทิตย์
ค่ะ เสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สรุปข่าวโคราชน่าสนใจทางช่อง KCTV Online Channel นั่นเองวันนี้อามารีและเอ๋ยเอ๋ยเอ๋ยใจเอ๋ยไดเหมียวกุบต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ